เหมือนอย่างคำพระที่ท่านว่าไว้ว่าอัปปลาชตาชิปูจนัง
แปลว่า
อย่าเอาปลาร้ามาตั้งที่พระจะนั่ง มันเวลาเลอะแล้วมันคันสิ
เอาคันเราก็เกา
เกาได้ไงญาติโยมเยอะแยะ
แล้วทำไงครับ
อาศัยเดินเอาตูดชนโต๊ะเอาครับ แหมชีวิตคนเราไม่บ่ายโมง
ไม่เที่ยง
ช่างมันเถอะเลทไปถ้าชั่วโมงเป็นหาเลยไปเชียวใช่ไหมผมโตแล้วไม่ใช่มืออมเด็ก
เด็กอมมือ
มันก็ผัดกันอมแล้วนะแหมพูดผิดนี่ไม่กระตูดใจเหรอ
กระดาษ
ดากอยู่ลึกตูดเห็นก่อนแม่คนอะไรมาเถียงพี่ไม่เกิดเคย
เกิดมาไม่เคย
แล้วก็ตายแบบถนนตายกลางหมาเรา
หมาตายกลางถนน
อย่าแกว่งเสี้ยนหาตีนดีกว่า
แกว่งตีนหาเสี้ยน
โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วนะ
เลียตูดหมา
อ้าว คนเดียวเลย
อ้าวไอตัวเล็ก ถ้ามันร้องเพลงแบบเม็ดแลบอะ
เม็ดเล่
เม็ดเล่เอ๊ะพูดไม่ค่อยเถือกเลยเว้ย
ไม่ถูก
ขนาดมาเย็นมือเปลอะยังเอาสะบือถือมือ
เอาสบู่ถูหมู
สบู่ถือมือ
สบู่ถือมือ
เขาเรียกสบู่ถูรู
ว้าย